กลับสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาลงด่านป้อมปราการมัจจุราชนะครับพอดีว่ามีตั๋วอยู่หนึ่งใบนะครับ หาคลิปที่มันแบบ ลุ้นเครื่องประดับหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนแบบ ชอบการทำคลิปเครื่องประดับนะครับแล้วก็การหานะครับว่าจะยังไงนะครับมันก็อยู่ที่ดวงนะครับการหาถ้าไม่เติมก็อยู่ที่ดวงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลงด่านนี้หนึ่งรอบนะครับแล้วก็จะไปลงกอบลินดูนะครับเพราะว่าผมเคยได้ เครื่องประดับที่กอบลินนะครับ ระดับยากนะ เป็นสีม่วงนะครับ แต่ตอนนี้ยังอัดเวลเครื่องประดับยังไม่เท่าไหร่นะครับ อัญมณีก็ยังใส่ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าได้ไหนมา นี่ตอนนี้เล่นกับสาวนะครับแล้วเล่นกับกิวคนหนึ่งนะครับพี่ม่อนนะครับผม นี่นะครับนี่ตัวพี่ม่อนนะครับเจอก็ทักทายได้นะครับผมอยู่ เป็นรองหัวกิวนะครับหัวหน้ากิวนะครับผมของ เอ็มพีโร่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อของพี่เบลนะครับเป็นสาวนะจะมาเข้าทีจะมาเข้ากิวกับเรานะครับจะมาเข้ากิวกับผมเซิร์ฟ37 Thailand เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาอยู่เซิร์ฟ12เนาะ โอเคนะครับเราก็ยิงตาม step ไปเลยนะครับ เวลเยอะมาแบก มันก็ไม่มีปัญหานะครับเกมเล่นง่ายนะผมขอแค่ว่าคุณอยู่กิว นะครับคุณมีกิวคุณมีเพื่อนเอาตายแล้วยิงไม่โดนด้วย กำแท้ นวมหยุดประตูนะผม นี่เขาอยู่เซิร์ฟ12นะครับจะมาเข้ากิวกับเราเซิร์ฟ37 Thailand เข้าไม่ได้นะครับ แต่เขาบอกว่าย้ายได้ไม่รู้ว่าย้ายได้เปล่านี่เครื่องประดับนะโอ้โหเนี่ย นี่เขาเล่นตั้งแต่2ปีก่อนนะครับ ดูเครื่องประดับตอนนี้คือแบบเวล56มีเครื่องประดับขนาดนี้เมื่อก่อนนี่แบบเครื่องประดับมันกระจุยกระจายดีนะแต่เดี๋ยวนี้แบบค่อนข้างที่หายากแล้วก็บังคับให้เติมนะเหมือนบังคับแบบ หายากแล้วแบบเติมอะไรอย่างเงี้ยดูเครื่องประดับของพี่ม่อนนะฮะ เครื่องประดับที่ผมได้มานะเดี๋ยวผมให้ดู จะเป็น อันนี้ครับ กับอันนี้นะครับผมอันนี้ได้ด่านเหมืองฟ้านะครับด่านที่9นะครับผมซึ่งโอ้โหตอนนั้นมี คนอินโดนีเซียนะครับพาไปนะครับผมก็คุยกับเขานะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ในช่องนี้ก็จะมี FC อินโดนีเซียด้วยนะครับมาเลเซียแล้วก็บราซิลนะ เขาจะพิมพ์มาเยี่ยมเป็นบางครั้งนะครับเพราะเขาฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่า ก็ add เพื่อนไว้ในเกมนะครับไว้พาเนี่ยลงหาเครื่องประดับ แต่ตอนนี้มันไม่มีครับ ไม่มีใคร on ก็เลยแบบ ดึงคนในกิวมาคนนึงนะครับแล้วก็ สาวมาคนนึง ย้ายมาก็เริ่มใหม่จริงๆแล้วน่าจะรวมไปเลย อันนี้คือพูดถึงเรื่องนะครับเขาจะย้ายกิวมานะครับย้ายไม่ได้นะ ก็เหมือนเริ่มใหม่นะครับควรจะสอนให้จบสิทธิ์วันนี้ <laughs> อย่าลืมนะผมเข้ามาดูกับเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับเข้ามาแอดเพื่อนกับผมแล้วก็มาออกคลิปได้นะครับ ผมทำคลิปเล่นตลอดตลอดเลยนะครับทุกวันทุกวันนะครับมันก็ใครที่มีกิลมีอะไรก็สามารถมา เล่นกันได้นะครับพอดีผมตอนผมทำคลิปเนี่ย ก็คนที่อยากจะทำคลิปด้วยก็ไม่ได้ออนด้วยนะครับหรือว่าแบบ ตอนนี้ด่านเหมืองฟ้ามันก็ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันรอรีอยู่นะครับผมก็ มีคนนึงนะครับที่จะดึงมาก็เขาเป็นเลเวล90เลยนะก็ไม่รู้ว่าจะให้เขาแบกไปนะครับเดี๋ยวรอเหมืองฟ้าเปิดก่อนอะไรกันนะครับแล้วก็คนที่อยากจะเล่นกับผมก็สามารถมาลงด่านอะไรยิบยิบย่อยๆด้วยกันได้นะครับเล่นด้วยกันได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับเราลงคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆและผู้เล่นใหม่ได้มาชมได้มานี่เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับมันก็จะมีคำถามอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเฮ้ยหาเครื่องประดับยังไง อันนู่นอันนี้นะครับอัปเดตอัพนู่นอัพนี่นะครับทำยังไงให้ได้เครื่องประดับมาเยอะๆนะครับ การเติมเท่านั้น <laughs> ได้เยอะนะครับเติมเป็นหมื่น หมื่นเพชรอะไรประมาณนั้นโอ้โหดูเครื่องประดับ สีม่วงอยู่ตรงนู้นนะครับเมื่อกี้ ไปครับเราจะไป จัดทีมเดินทางไกลนะครับกอบลิน เพราะว่ามีตั๋วอยู่ใบเดียวนะครับกับด่านนั้นนะครับ เนี่ยครับเครื่องประดับก็จะได้แต่ละอย่างกันไปนะครับเนี่ยตามนั้นเลยนะครับแต่ผม มันวันหนึ่งก็ลงได้ด่านละ7ตานะครับ ก็เน้นเอาระดับยากไปเลยเนาะ เน้นเอาระดับยาก มันก็จะได้ แบบได้ของ แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นสีม่วงนะครับสีส้มก็แล้วแต่ อะไรวะเหมืองฟ้าฝึกฝน3รอบ ไม่มีตั๋วนะครับบอกเขาก่อนว่าไม่มีตั๋ว ไม่มีตั๋วแล้ว นี่เครื่องประดับคนที่ เล่นนะครับก็ขยันแบบ ทำ quest รายวันให้เสร็จทำ quest ซูมให้เสร็จนะครับทำ quest จะทุกวันให้เสร็จเสร็จแล้วก็ไปลงด่านนะครับให้ครบทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะมีโอกาสได้ทุกวันทุกวันนะครับ มันก็แล้วแต่ดวงนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะมันได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าขยันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พี่มี งั้นเดี๋ยวไปเลยนะครับเขาบอกว่าเขามีตั๋วอยู่เมืองฟ้านะครับพี่ม่อนนะครับตอนนี้ผมได้ทำเกี่ยวกับลูกศิษย์กับอาจารย์ไว้นะครับลูกศิษย์กับอาจารย์ก็คือการเรียนอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับจากตัวเขาแล้วมันก็จะได้รับของรางวัลนะครับจากเขาและเรานะครับ ก็ลองไปศึกษาเรื่องนี้ดูนะครับศิษย์อาจารย์ <laughs> ก็ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวจบนี่ค่อยไปแล้วกัน อันนี้กอบลินนะครับ มุมข้างบนนี่ผมยิงประมาณ 33 ถึง 35 นะ แล้วก็ยิง 70 นะครับ ตรงนี้ผมยิงประมาณ มันคว่ำหน้าหรือเปล่าวะตรงนี้ ถ้ายิงประมาณ 33 เอ้ย 35 นะครับ ตรงนี้นะ 35 100 นะครับ มันก็จะโดน ล่างเขาบอกว่า 50 นะครับ มุม 50 แล้วยิง 60 นะ เดี๋ยวลองดูครับ 60 แน่นะ เลยครับผม โอ้ 61 นะครับ เต็มหัวไปเลย แจ๋วๆนะครับ มุมนี้50 60 นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าตรงข้างล่างมันยิงอะไรได้บ้าง ตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้นะ เอียงจอลงมานะครับ เพื่อให้หันมุมเข้าไปตรงนี้นะครับ 33 นะครับ 33ถึง34 องศานะครับ แล้วยิงเต็ม100นะครับ ก็จะโดนตรงหัวพอดีเนาะ นะครับ มันจะโดนตรงหัวนะ ส่วนมุมตรงนี้นะครับ 50 60 เนาะ แล้วก็มุมตรงนี้นะครับ ยิงได้เหมือนกัน ประมาณ 35 แล้วก็100นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน ยิงก่อน 62 โอ้ย ลอดเหรียญพอดี เนี่ยครับ เรามาอยู่ตรงนี้ยิงลอดเหรียญได้นะ ตรงนี้นะครับ ยิงลอดขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ้อมขึ้นมาตรงนี้ ผมจำไม่ได้แล้วประมาณสัก 55 เปล่า สัก 55 60 นะครับ องศาสัก 55 แล้วยิง 60 น่าจะได้นะครับ มุมตรงนี้นะ โค้งขึ้นมานะครับ มันจะอ้อมขึ้นมาเลย แล้วโดนนะครับ ประมาณ 62 นะครับ แรงยิง ตามนั้นนะครับ ถ้าเราเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้องขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีผู้เล่นเวลเยอะๆนะครับ มันก็สามารถมาแบกเราได้อยู่แล้วนะฮะ ยิงโดนเหรียญก็ได้ เราก็ไม่ตายหรอกนะครับ ภายในที่ตอนนี้เวลผม 40 นะ แล้วก็พลังผม 95,000 นะครับ มันก็ไม่ตายง่ายๆนะครับ ถึงตายก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาจะลงก็ กดค้นหาครับ มันก็จะเจอผู้เล่นที่เขาจะมาลงอยู่แล้วนะครับ ด่าน ข้างบน 29 75 นะครับ มันแล้วแต่การหลบเหรียญด้วยนะครับ แต่ตอนผมเล่นนี่ผม 33 นะ 70 นะครับ ปล่อยโดนตามโดนไปเลยนะครับ เพราะถ้าเราเวลเยอะเรามาลงคนเดียวก็ไหว ยิงโดนเหรียญเป็นร้อยก็สบายนะครับ <laughs> แต่รู้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าผู้เล่นใหม่มาลงตอนที่เราไม่มีใครแบกเราเนี่ย มันก็จะโอเคหน่อยนะ แจ๋ว ยังมีรอบที่2นะครับลืมไป ยังไม่ได้ลุ้นเครื่องประดับเลยจะรีบไปไหนปะโทต้องมาแล้วสมุดส้มนะฮะสมุดส้มจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นเครื่องประดับที่เป็นสีส้มนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับอันล่างสุดนะครับ เมื่อก่อนผมได้จากด่าน ได้ด่านป่าปีศาจมั้งครับเลเวล29นะด่านอีกด่านหนึ่งอ่ะย้อนไปอีกด่านหนึ่งครับย้อนกลับไปก่อนที่จะมา ด่านนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเวล43ก็จะไปลงสงครามฟ้าแล้วครับมันจะเป็นโอ้โหยิงด่านเรือชอบมากชอบมาก เมื่อก่อนเล่นจ๋าอะไร ตอนนี้เราเถิบไม่ได้นะครับเพื่อนบอกว่าให้เราต้องไปบนผมก็ เดาๆเอานะครับว่าข้างบนเนี่ยมันจะโดนแรง น้อยกว่านะครับกว่าข้างล่างนะครับข้างล่างจะโดนแรงกว่าเนาะที่กอบลินเขาจะยิงกระสุนมานะครับ แต่เราอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีคนยืนเลยนะครับ ถ้าไม่มีคนยืนเลยผมว่าน่าจะไม่ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ผ่านด่านหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะถ้าไม่ไปยืนตามจุดที่ ไอ้นี่ไว้นะครับผมตรงนี้นะครับยิง25 23ก็ได้นะครับแล้วยิงเต็มร้อยเลยผมตายครับ ถ้าไปด้านบนนะครับมันก็จะโดนน้อยกว่านี้นะ แต่ผมอยู่ตรงนี้นะครับขี้เกียจไปแล้วยังไงก็ตายนะครับอยู่ด้านบนเดี๋ยวสักแป๊บก็ตายนะครับประมาณ2รอบโดนอีกสักรอบ2รอบก็อาจจะตายได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนยิงไปดีกว่าเพราะว่าเพื่อนค้ำไว้แล้วนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผมโอเค ใครที่เข้ามาเล่นใหม่ก็สอบถามกันได้คอมเมนต์กันได้นะครับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่กดติดตามผมก็จะทำคลิปต่อไปให้คนไทยเนี่ยได้มาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็ อย่างน้อยเขาก็จะได้รู้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยประเทศนอกเขาก็ได้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยก็ทำนะครับแล้วก็ เล่นกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าแต่อย่างใดนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอินโดนีเซียนะครับที่มาแรงนะ อินโดนีเซียมาเลเซียนะครับบราซิล เล่นกันเยอะนะครับเจอกับคนไทยเยอะแยะนะครับ เราลงคลิปไปเรื่อยๆครับเผื่อแบบมีคนแบบชอบดูคลิปของผมแล้วก็แบบลุ้นไปกับผมนะฮะ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมถ้าผมได้พวกคุณก็ต้องได้ถ้าผมไม่ได้พวกคุณก็ไม่ได้ <laughs> นอกจากพวกคุณจะไปเติมเรา เติมกันเยอะเลยนะครับช่วงนี้อีเวนต์มาใหม่ก็ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเรื่องอีเวนต์เลยนะว่ามีอะไรบ้างแต่มันก็ง่ายๆนะครับติ๊กดู ส่วนใหญ่ก็เติมครบ 5,000 เติมครบ 10,000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับจะได้ของรางวัลที่มันเตรียมไว้ให้นะครับผม อย่างพี่ม่อนนะครับ คนนี้นะเขาไม่ค่อยเติมเท่าไหร่นะครับ ดูของเขาครับผม เนี่ยนะครับผมดูดิเครื่องประดับส้ม3อัน1 2 3อันนี้หมุนได้จากวงล้อนะ เมื่อก่อนมีที่วงล้อนะครับ ใช้เพชรหมุนก็ได้ใช้ตั๋วก็ได้นะครับ มันจะเป็นตั๋วเหรียญนะ เนี่ยโอ้โห1 2 3มีเครื่องประดับส้มอ่ะคิดดู3อันแล้วอ่ะขาดอีก2อัน อันนี้เหมือนผมเลยผมได้มาเห็นไหมล่ะเพราะผมโชคดีนะผมลงด่านนี้ผมได้นะฮะ แจ๋วไปเลยอ่ะ ส่วนคนนี้นะครับผมพี่เบลนะก็ คนนี้เล่นกับผมเมื่อก่อนแล้วเมื่อปีกว่าปี2ปีนะครับ ก็ไปลงด้วยกันเล่นอะไรด้วยกันตอนนี้เขากลับมาเล่นใหม่ก็เนี่ยครับ ที่อยู่นี่ก็จะมันก็จะเทพๆหน่อยนะก็คือเวลแค่นี้แต่แบบมีเครื่องประดับครบครันมีส้มด้วยนะฮะมันก็จะโอเคหน่อยเพราะว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันก็ไม่เหมือนกันนะครับเอาแล้วครับถึงเวลาที่จะนะโม นะโมโอ้โหมันได้อะไรไปวะเนี่ย โอ้โห ตกใจหมดเป็นกรอบส้มครับคุณผู้ชมนึกว่าสมุดมาซะแล้วโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวเปิดดูก่อนไหน โอ้โหอยู่นี่ครับตรงกลางว่าจะเลือกอยู่แล้วเชียวนะครับแต่ดันมาออกข้างบนปะโท โอเคนะครับผมก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมไปลงหาของกันบ้างนะครับเพื่อพลังของตัวเองนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะได้แบบ มีพลังที่จะไปเล่นด่านอื่นที่มันยากๆกว่านี้แล้วก็ไปกับเพื่อนได้เร็วๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับเพื่อนเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มีอะไรมาสอนผมก็จะมาลงให้นะครับ